ครับ
น่าจะไปทางนี้
มาลงครับ
นะ นี่รถไฟมันเข้าไปยังแค่นั้นเองอ่ะต้องเข้าไปก่อน
ลงครับ
อ๋อทางนี้ทางนี้ ทางนี้
แล้วมันมาทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ เพราะว่า ถ้าทางนี้ร่มมันต้องหุบหมดแล้ว
รถสายแม่กลองครับ
พอแล้วเร็วเดี๋ยวถ่ายกันเลยเร็วพอแล้ว อย่ามาอย่ามาอย่าเข้าลงให้พ้นรถไฟ สองคนก็นั่นๆยืนนอกไอ้นั่นน่ะ
ครับ บ้านแหลมแม่กลอง
นี่
ยอด แม่กลองครับ
ก็เยอะข้างล่างก็เยอะ พอเช้ามาก็นั่งรถไปเที่ยวเลยไงแล้วก็นั่งขับเข้าใจป่ะพวกเนี้ย เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยสุดยอด
คนมาถ่ายระวังข้ามกำแพงขึ้นไป โอ้เป็นไงสนุกนะ ญี่ปุ่นนะอยู่บนรถเห็นไหม
ไม้กั้นขึ้นครับ
สนุกนะ ญี่ปุ่นไง นะ ตรงนี้เลยไหม
ไม้ขึ้นแล้วครับ
แล้วก็เด็กเขาก็
ยอด
ขนาด ไอ้เดี๋ยวออกก็หุบแล้วว่า
เสียงครับ โอ้ยขึ้นเรียบร้อย